เหนื่อยโคตรเลย ทั้งชีวิต แต่ก็ไม่เป็นไร ผ่านมาเยอะละ ต่อไปก็จะอยู่กับชีวิตกับความสุขของตัวเอง ใครจะรู้จักเราจะคบกับเรา ก็แล้วแต่ว่าเราจะคบกับเรากับคุณไหม หรือว่าคุณจะแก๊ปกับเราไหม ศีลเสมอกันหรือเปล่า ถ้าไปกันไม่ได้ ก็จบง่ายเหลือเวลาไม่นานเท่าไหร่ ขอใช้ความสุขดีกว่า อย่าไปอะไรกับชีวิตมากเลยเนาะโอเค บ๊ายบาย